พี่น้อง เฮามาเบิ่งหนังกลางแปลง <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลย บ่เคยเห็นจักเทื่อ ป๊าด คุณฉายแล้วเจ้
จอดข้างหน้า
แบบนี้เนี่ยเจ้
เป็นจังได๋จ๊ะ
หนังจอใหญ่ตั๊ว บ้านเพิ่นเอิ้นว่า
หนังจอใหญ่ หนังเรื่องหยังวะ
เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่ง ครั้งแรกในชีวิต
ไหนบอกว่าเจ็บหลังไงล่ะ อัศจรรย์มาก จู่ๆ ก็หาย ไม่ต้องแสดงความรัก ดีหรอก
เข้าไปเบิ่งข้างในเลย
คือบ่เอาสาดเอาเสื่อไปปู
ว่าจะเอาสาดมาก่อน คุณแม่ได้ยัง
พาฉันไปขี่ม้าทอง ได้เลย
ได้จ้ะ
แบบนี้เนี่ย ไปแล้วว่าแบบเพิ่นฉายแบบหนังตะลุงอย่าง
พอแล้ว
ฉายจอใหญ่
เขาทำอะไรวะ
ไปยืนพูดเจ้า
แบบนี้เหมือนว่าจะพูดมากกว่า
ฉายหนังฝรั่งให้เบิ่ง
สวัสดีพี่เบิร์ด
เขาฉายเรื่องหยังเนี่ย เขาเหมือนเราอยากรู้
คุยกันดีกว่า บนหัวนั่นมันอะไร
เฮาก็บ่ได้เบิ่งแต่ตู้ที่แรกเนาะ เฮาสิรู้ติว่าเรื่อง
คำถามคือ เพราะฉันคุยกับสาวในอินเทอร์เน็ต เธอชอบผู้ชายทรงยุค 70 เซอร์ๆ เท่ๆ แบบฉัน
ทยอยออกมาครับ
เคยเจอหรือยัง
อาจสิมืดแน่
จะไปเจอเธอเพื่อ ฉันชอบความลึกลับ อ๋อ ใช่ไหม ก็เข้าใจ ฟังดูพิเศษ
เป็นไงความรู้สึก
ช่วงมันตอนเมา
ครั้งแรกในชีวิตก็เบิ่งโทรทัศน์หน่วยใหญ่นี่เอง
ดีใจด้วยนะ
จอใหญ่
บ้านเขาเอิ้นโทรทัศน์หน่วยใหญ่ โทรทัศน์จอใหญ่
เออ พิเศษเลย เก่งมาก อดีตหน่วยพิเศษ
แต่ข่อยละคิดว่าเป็นแบบคือเพิ่นเฮ็ดอันตุ้ลิงตุ้ลิง
บ่แล้ว
นะ
ฉันมีกล้องส่องอย่างนี้
เฮาก็นั่งเบิ่งเพิ่นก็เฮ็ด
พ่อตาเหี่ยว จำหน้าฉันเอาไว้ เธอยิงโดนเลย
แกไม่จำเป็นต้องห่วงฉันหรอกนะ
แล้วไอ้นี่ใคร เฮียลูกเรื่อง แฟนชาเขาเอง ลูกชายเกาโก้
ฉันได้สายตา หัวใจ และอารมณ์เพศของพ่อ
อย่าบอกนะว่าพูดมากของพ่อ หนักกว่า ไม่ สองเท่าเลย คลิปนี้ยาวแน่ๆ โก้รามัส
เป็นไงจ้า นี่แหละหนัง
มันมีกองทัพส่วนตัวแล้วมัน
ครั้งแรกเนาะ
จ้างให้ไปขโมยที่จุดระเบิดจรวดนิวเคลียร์
บ่ ข้อยคิดว่าเพิ่นเอามาใหญ่ๆ จังซี่นะ มันบ่แตก
ว่าลูกค้า
บ่แล้ว
โอเซล
มันเป็นอีหยังล่ะ เป็นผ้าใบวะ
ระเบิด
มันน่ะ
โอเซล
เป็นผ้า
มันวางแผนจะใช้
มันเป็นผ้าคือเปิดได้
เอาเครื่องฉายมันอยู่ทั้งรถอยู่เนี่ย
โอ้
ต้องจัดการ
เจ้าก็ย่างไปเบิ่ง
จุดลงจอดคือโรงงานเคมี
เครื่องฉายมันอยู่ทั้งรถเนี่ย
โอ้ มันก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ดีมาก
เครื่องฉาย
คือต้องทำให้
ตะกี้เพิ่นฉายเตาถ่าน สมัยพ่อเขาฉายนะ อันนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นฉายเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว
พยายามแล้ว
ตะกี้พ่อเราฉายมันสิเป็นเตาถ่านเตาหนังนะ
โอเซลลอต แกจะบอกฉันตอนไหนที่แก
ข้อยก็งงว่ามันทำเวทีหมอลำเนี่ย ข้อยก็คิดว่ามันสิเอามาจังได๋ มันสิบ่แตกเด้
ยามนั้น
ทำไมคริสต์มาสต้องหัวเสียกับปฏิบัติการโอเซลลอต
แม่นมันเป็นผ้าใบ
ก็เป็นแบบนี้ละ รับทราบ มารู้จักบาร์นี่ดี มารู้ดีว่าบาร์นี่สำคัญแค่ไหนเพื่อให้งานโอเซลลอตจบลง ใครมันตั้งชื่อตัวเองว่าโอเซลลอตวะ หลายปีก่อน CIA จ้างบาร์นี่ให้หาตัวตนแท้จริงของคนชื่อโอเซลลอต บาร์นี่เกือบทำได้
ตะกี้ สมัยตะกี้เพิ่นสิเอาสาดมาปูนั่งถ่าเบิ่งหนังกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปหลายอยู่
สมัยเดี๋ยวนี้มันก็บ่ค่อย คนบ่ค่อยเบิ่งเนาะ
แถวบ้านเขาเดี๋ยวนี้มันแทบจะบ่มีแล้วฉายหนัง
โอเซลลอตมีตัวตน และมันจะถูกบาร์นี่จัดการแน่
แต่ข้อยก็ยังครั้งแรกในชีวิตที่ได้เบิ่งแหม
ดีใจที่แกถาม ฉันเล่นมวยปล้ำสมัยมหาลัย
ใจข้อยคิดว่ามามันสิเป็นแบบเพิ่นเล่นอันนั้นลิเก มันมีอีหยัง
สู้หน่อยเจ้านกยักษ์ ไป ไปครับ อย่าไปว่ามัน
ให้เอาเก้าอี้มานั่ง เก้าอี้มานั่ง
มันอาจเป็นงานสำคัญสากลครั้งแรก แกรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร
อันนั้นตาเบิ่งได้อยู่เด้ล่ะ
ฮะ
ให้เฮาเบิ่งจากหุ่นก็ได้เด้
เออ
ก็ม่วน ม่วนไปอีกแบบแหม
ก็บอกเจ้าเอาเก้าอี้มานำตัว
จะเป็นเด็กน้อย
เออ เด็กน้อยก็เอาสาด
ว้าว ขาวระดับโลก คนคืออะไรรู้ไหม คนไปโดนมาแล้ว ตัดเสียงพวกมันดีกว่า ได้ยินมามากพอแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาเสียงเพลงแล้ว โคตรเก่าเลย
บรรยากาศดึกๆ แฮ่งคึกคัก <laughs> คนเริ่มหลายขึ้น
ทีแรกว่าสิมาคราวเดียวเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมามันพอเบิ่งก็ดู นั่งบักโดนด้วย <laughs> เบิ่งเบิดหนังเลย <laughs> มาพ้อหมู่อีก
ทีมงาน เป็นจั่งใดจ๊ะ เบิ่งหนังครั้งแรกเมื่อคืนในความรู้สึก ไปหาไปเบิ่งมาแล้วนะ
แบบว่า มันก็คักอยู่ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็ลุ้นนำเนาะ ลุ้นแบบว่า ลุ้นแบบ คือมันสิออกมานอกจอนี่แหม เวลามันอันนั้น สนั่น เฮาลุ้นระเบิดก็คือมันสิใส่เฮานี่ <laughs> คักอยู่เด้ ทีแรกว่าสิไปเบิ่งคราวหนึ่ง บัดเบิ่งไปเบิ่งมาหมดหนังเลยอันตัว <laughs> ผัวชวนมาก็บ่มาเด้อพี่น้อง ข่อยม่วนข่อย
เอา อยู่บ้านบ่มีเด้
บ่ บ่มี อ๋อ บางเทื่อมันก็สิมีอยู่โรงหนังหั้นแหละ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ มันบ่ค่อยเห็นแหม แบบนี้มันบ่ค่อยมี ทีแรกข่อยคิดว่าข่อยไป ข่อยก็ยังคิดว่ามันสิเป็นแบบหนัง เพิ่นโชว์แบบใส่อันนั้นตุลุงตุลิงทางหลังหั้นแหม ข่อยบ่ได้คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้ แบบนี้หั้น เฮาก็เอิ้นโทรทัศน์หน้าใหญ่หั้นแหละเนาะ <laughs> โทรทัศน์ใหญ่หั้นตั๊ว ก็ลุ้นๆ กันอยู่เด้เมื่อคืนนี้ก็ได้
บอกชวนเบิ่งเรื่องที่สองอีกก็บ่เบิ่ง
หนาวเนาะ ลม ลมบักแฮงหนึ่ง คันบ่หนาวก็สิเบิ่งอยู่ ลมหนาว ผู้ใดก็แตกเมือคือกันน่ะ มันหนาว
บ่ต้องสงสัยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังนะ เพิ่นสิกวนบักม่วงครับ
ซื้อบักม่วงสุกเพิ่น บักม่วงสุกแห้ง
มากวนไว้ ถ้าไปฝากเด็กน้อย
กวนมาฝากเพิ่นบ้าน ให้ลูกให้หลาน
มื้อนี้ก็สิฝานไว้ซื่อๆ บ่ได้กวน
มาแต่วัดเนาะ สวยเลย
ປ່ອຍເພິ່ນເຮັດວຽກເພິ່ນບາດນີ້.
ທີແລກນະ ຕອນຂ້ອຍຢູ່ອັນນັ້ນ ຕອນຂ້ອຍເປັນສາວນະເຈົ້າ ຂ້ອຍໄປຢູ່ນຳລາບ່າວຢູ່ໃຕ້ ມັນບັກມ່ວງຫຼາຍເດ້ ແມ່ເຖົ້າລາວກໍເອົາມາກວນ ເຮັດເປັນແຜ່ນ ທາງນັ້ນມັນສຸກແລ້ວມັນຫຼົ່ນປານດິນເດ້ ບັກຫຼາຍ. ອັນນີ້ບ້ານເຂົາເອີ້ນໝາກມ່ວງອົກຫຼອງເດ້.
ອົກຫຼອງກໍຕ່າງຫາກ ອັນນີ້ ນີ້ບໍ່ແມ່ນນ້ຳດອກໄມ້
ຕິ? ມັນບໍ່ຄືກັນຕິ?
ຈັກ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ພັນບັກມ່ວງຄືກັນ.
ບ້ານເຮົາມັນຈະມີ ຊິມີໂຕອົກຫຼອງກັບບັກມ່ວງໜັງ ກະເສນ ກະຊໍ.
ກະຊໍນີ້ເຄີຍກິນຢູ່.
ກະຊໍໜ່ວຍນ້ອຍໆ
ໜ່ວຍນ້ອຍໆ ຍາວໆ.
ສະໄໝແຕ່ຂ້ອຍນ້ອຍໆເນາະ ມັນຫຼົ່ນແລ້ວເຮົາກໍເອົາປາດກົ້ນມັນຈັ່ງຊີ້ເດ້.
ເອີຍ ອັນນັ້ນບັກມ່ວງ ອັນນັ້ນຕົວນັ້ນນະ
ກະຊໍແໝ ບ້ານເອີ້ນມ່ວງ ນີ້ເຮົາປາດກົ້ນຈັ່ງຊີ້
ຍັດໂບກ
ຍັດໂບກ ຍັດໂບກແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄປອັນນັ້ນ ອ້ອຍປາເດ້ ຖິ້ມລົງນ້ຳ ປາມັນຊິເຂົ້າໝ່ອງນີ້ເດ້ ຊິສອນໃຫ້ເບິ່ງ. <laughs> ນີ້ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ເດ້ ມັນຈະມີຈັ່ງຊີ້ ປາມັນກໍເຂົ້າ ຖ້າໂບກໃຫຍ່ຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍໄດ້ໂຕໃຫຍ່ ຖ້າໂບກນ້ອຍເຮົາກໍໄດ້ໂຕນ້ອຍ. ໂຕນັ້ນເຮົາໃສ່ໄດ້ປາ ຫ້ອຍມາເປັນແຊງໂລດແຫຼະ. ກໍມ່ວນໄປຢ່າງໜຶ່ງເດ້ ຊີວິດແຕ່ນ້ອຍໆ ກໍໄດ້ ມົດຈົນຕາດຳຕາແດງ.
ປີໃໝ່ຊິກັບບ້ານບໍ່ນະ?
ກັບ ເພາະວ່າຄິດຮອດລູກ.
ກັບຢູ່ໃສ ກັບໄປ
ຄິດຮອດລູກ ຄິດຮອດແມ່ເນາະ ກໍຕ້ອງກັບແຫຼະ ປີລະຄັ້ງ ສົງການ. ບໍ່ກັບຈະໄດ້ ຊິກວດໝາກມ່ວງມາຕ້ອນເພິ່ນນີ້. ປາໂດຈ້າ ປາໂດ.
ທັນໄດ້ໄປຫາພຸ້ນລະ ເດືອນໜ້າພຸ້ນລະຈັ່ງຊິໄປຫາ. ຫາມາກໍບໍ່ມີໝ່ອງແຊ່.
ປາເຕັມຕູ້ ດຽວປານັ້ນຊິຄວາມຢູ່ ເວລາວາງສອງສາມມື້ ຕົວເອົາແຕ່ເນື້ອໄວ້. ປາຫຍັງເອີ້ນ ປາຕອງກາຍຕິ.
ເສຍຊິແລ້ວເຂ່ງໜຶ່ງ ເສຍຊິໄປກວນ ຫຼືວ່າໄວ້ກວນມື້ອື່ນນະ?
ກວນມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼ້ວ ກໍຂູດແລ້ວກໍຈະເອົາເຂົ້າໃນຕູ້. ມື້ເຊົ້າກໍກວນແຕ່ເຊົ້າ. ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍເວົ້າວ່າຂ້ອຍຊິລຸກຕີ 4 ຂ້ອຍກໍລຸກຕີ 4.
เฮ้ย เห็นบ่เป็นวันพระก็บ่ลุกดอก
เออ ข้อยก็อยากไปใส่บาตรเนาะ คันบ่ก็นอน ซับสินอนนั่นตั๊ว มื้อแลงเจ้าสิพาข้อยไปเที่ยวไสอีก
เช็คเบิ่งก่อน คือหนาวแท้
เฮ้ย หนาวก็นุ่งเสื้อกันหนาวตั๊วเนาะ ไปย้านหยังหนาว
แค่นี้แหละ ไปก่อนครับ ปล่อยเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อน มากวนเพิ่นโดนแล้ว กวนบักม่วงมานะ เวียกเพิ่น ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าพุ้นละ